สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ PreReview นะครับจะมาสอนวิธีการนะครับ เอาหน้าจอ iPad เป็นอีกหน้าจอหนึ่งใน MacBook เรานะครับ โดยวิธีการนะครับผมดังนี้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับผมเราเปิด Wi-Fi เชื่อมต่อ Wi-Fi เป็นวงแลนเดียวกันนะครับ กับเจ้า MacBook เราต้องเป็นวงแลนเดียวกันนะครับ ย้ำแล้วก็มาครับในการเชื่อมต่อไปที่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นจุดตรงนี้ไหมครับ นี่นะครับผม คลิกหนึ่งครั้งครับ จะมีคำว่านี่ครับผมนะครับ จะมีคำว่า การสะท้อนภาพหน้าจอครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ไปตั้งค่าเลยครับ นี่นะครับ ตั้งค่าเสร็จนะครับผม จะมีคำว่าจอภาพแบบ AirPlay ครับ เราเลือก iPad เราเลยครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ หลังจากนั้นนะครับ iPad ของเราก็จะขึ้นครับ แบบนี้เลยครับผมในการใช้งานนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับผม เราสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้หมดครับ นี่เลยครับ เลื่อนเป็นเบราว์เซอร์อะไรก็ได้ครับ สามารถเลื่อนไปได้ครับ สมมติผมจะเปิดเพลงใช่ไหมครับ ผมก็เลื่อนมาฝั่งนี้ครับ ไม่ก็เปิดครับ ขยายก็ได้ครับผม เวลาทำงาน ขยายปุ๊บ เห็นไหมครับ ขยาย เป็นหน้าจอเดียวกันนะครับ หรือสามารถเก็บไว้แบบเดิมก็ได้ครับ นี่นะครับ เป็นหน้าจอเดียวกันนะครับ นี่เลยครับผม เลื่อนไปเลื่อนมาได้ครับ คือไม่ไม่ไม่ค่อยแหลกเลยนะครับผม คือว่ามันสมบูรณ์ดีนะครับ ในการใช้งานนะครับ ตอนนี้ผมใช้ ipadpro สองพันยี่สิบ นะครับ ตัว สิบสองจุดเก้า นิ้ว อันนี้ MacBook นะครับ ตัว เอ็ม วัน นะครับ ในการทดสอบครั้งนี้นะครับ นี่นะครับผมในการ ในการตั้งค่าก็สามารถไปตั้งค่าได้นะครับ ว่าจะให้มันเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาตามที่เรากำหนดครับ โดยไปที่ตรงนี้ครับ การจัดเรียงเห็นไหมครับ เราจะเอา iPad เราไว้ฝั่งนี้ก็ได้ครับ เอา iPad เราไว้ตรงไหนก็ได้ครับ สามารถจัดได้เลยนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ PreReview มาสอนวิธีการใช้จอที่สองนะครับ ใน MacBook โดยใช้ iPad เป็นจอที่สองนะครับผม ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ